ใจ ที่ไหลเข้าไหลออกของเรา เรียกว่าอานาปานสติ คือมีสติระลึกรู้ อยู่กับลมหายใจ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้ สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่ หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่ หายใจออก ภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่ง ในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียร เผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัส ในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย การทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้า และลมหายใจออกนั้น ชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่ง อันหนึ่ง ในเวทนาทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียร เผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัส ในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย เราไม่กล่าว อานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้ แก่ผู้มีสติอันลืมหลง ไม่มีสัมปชัญญะ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียร เผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัส ในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่าง คือ อรหัตผล หรืออนาคามิผล ในทิฏฐธรรม ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ก็เป็นของระงับ เป็นของประณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรม อันเป็นบาป ที่เกิดขึ้นแล้ว และเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไป ให้ระงับไปได้ โดยควรแก่ฐานะ ได้ฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้น แห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมา ย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้น ให้อันตรธานไป ให้ระงับไปได้ โดยควรแก่ฐานะ ข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน อานนท์ เมื่อบุคคลมีปกติ เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ ย่อมกำจัดบาปอกุศลธรรมทั้งหลายได้โดยแท้ เปรียบเหมือนกองฝุ่นใหญ่ มีอยู่ที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง ถ้าเกวียนหรือรถ มาจากทางทิศตะวันออก ก็บดขยี้กองฝุ่นนั้น ถ้าเกวียนหรือรถ มาจากทางทิศตะวันตก ก็บดขยี้กองฝุ่นนั้น ถ้าเกวียนหรือรถ มาจากทางทิศเหนือ ก็บดขยี้ กองฝุ่นนั้น ถ้าเกวียนหรือรถ มาจากทางทิศใต้ ก็บดขยี้กองฝุ่นนั้น นี้ฉันใด เมื่อบุคคลมีปกติ ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ ย่อมกำจัดบาป อกุศลธรรม ทั้งหลายได้โดยแท้ เมื่อบุคคลเจริญ กระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติ อย่างนี้แล้ว ลมอัสสาสะ ปัสสาสะ อันจะมีเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อจะดับจิตนั้น จะเป็นสิ่งที่เขารู้แจ้ง แล้วดับไป หาใช่เป็นสิ่งที่เขาไม่รู้แจ้งไม่ดังนี้ ถ้าจิตของเราเคลื่อนออกจากลมหายใจ ให้พยายามละความเพลิน แล้วกลับมาที่ลมหายใจเข้าหายใจออกเหมือนเดิม ตั้งความเพียรพอดีพอดี ไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป พระองค์เปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตาย จับหลวมไปนกหลุดมือ ให้จับพอดีพอดี ตั้งความเพียรพอดีพอดี